นะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน Roblox Map อะไรครับเนี่ยนะฮะมีด่านเยอะเลย ซึ่งอันนี้นะครับเราจะต้องมาทำการตามหานะครับผมจุดที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะฮะซึ่งจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยซึ่งอันดับแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างก่อนเนาะโอเค ต่อไปนะฮะจะต้องทำการหาครบทั้ง 5 อันนะครับ นี่ไง นี่ไง แจะกัน มีอะไรอีกครับ ช่วยกันหาหน่อยครับทุกคน เราต้องลองดูนะครับ นั่นก็คือก้อนเมฆนั่นเอง เรียบร้อย ต่อมาครับจะเป็น เราจะต้องอยู่ในฟาร์มอย่างนี้นะครับ อันดับแรกเลยนั่นก็คือแครอทอันนี้ประตูไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแอะแอะแอะลายในวัวลายในวัวไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราจะต้องตั้งใจหานะครับทุกคน กวาดสายตาไปทั่วๆเอ๊ะทุกคนเห็นไหมที่ผมเห็นไหมทุกคน นั่นก็คือ ตรงนี้ เราจะต้องไล่ดูนะฮะแต่ละจุดแต่ละจุดให้ดีนะทุกคนว่ามันเป็นอันไหนนะฮะ ทั้งสองรูปนะครับเพื่อที่ เขาเรียกว่าให้มันแมทช์กันนั่นแหละครับทุกคนตอนนี้คือผมกำลังดูอยู่แล้วอ๋อเจอแล้ว นี่ไง ห้องนอนอันนี้ก่อนเลยลูก นี่นี่เจอพร้อมกันเลย หนังสือส้มเขียวฟ้า ฟ้าเขียวส้ม ส้มเขียวฟ้า ฟ้าเขียวส้ม โอเค เอ๊ะ อันนี้ไง โคมไฟด้วย และอีกอันหนึ่ง มันคืออันไหนล่ะเนาะทุกคน ทุกคนคิดว่ามันคืออันไหนอะทุกคนตอนนี้คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมพยายามลองมองๆอยู่นะทุกคน เดี๋ยวนะ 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 ชึบมีอะไรไหม เหมือนไม่รู้ว่าผมสังเกตไม่ครบหรือเปล่า หรือยังไง เดี๋ยวนะ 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 ชึบ มันมีไหม เหมือนผมดูไม่ทั่วหรือเปล่า ขออนุญาตลองดูครับก่อนนะทุกคน เอ๊ะ นี่ไง มา โอ้โห ชัดแหละ อันแรก อันที่สอง อันที่สามคืออันนี้ กดให้โดนด้วยนะครับทุกคน อันนี้สี่ อันนี้ห้า อีกอันหนึ่งอันที่หกที่เป็นอะไรที่หายากเหมือนกันนะทุกคน1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เราต้องแบบ เล็งให้ดีๆนะทุกคน นะครับ วิเคราะห์วิเคราะห์เคราะห์ให้ดีๆ วิเคราะห์ให้ดีๆนะครับ เราถึงจะสามารถหาคำตอบของมันออกมาได้ หรือว่ามันจะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลสักอย่างแน่นอนทุกคน ทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่ามันจะต้องมีจุดแบบ แปลกๆกันหนึ่งอะที่ผมแบบแต่ผมคิดไม่ถึงนะ ผมคิดว่ามันคงไม่มีอะไรเป็นยิบย่อยๆหรอกนะอันเล็กๆอ่ะ เช่นอันเล็กๆก็คือแบบนี้นะ มันคืออะไรอ่ะคือผมไม่แน่ใจนะทุกคนหินคืออะไร โอ้ เป็นเหมือนท้องฟ้านะทุกคนแต่ผมไม่รู้โอเคโอ้7 อันเลยเหรอ มาสิ เจ๊กี้6 อันยังไม่รอดเลย มา7 อันแล้ว เราจะไปรอดยังไงได้นะทุกคนนี่ไง4 อันแล้วไม่ใช่ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ลิ้นชักโอเค ชู มีอันหนึ่งไหม เหลืออีก2 อันนะทุกคนพม่านไปแล้วนี่ไปแล้ว เป็นจุดเหรอไม่น่าใช่นะไม่น่าเกี่ยวผมว่าไม่น่าใช่อันนี้มีอันนี้ไม่มีอ่ะลองคิดดู ปึ๊บมันไปแล้วนะทุกคน ผมคลิกไม่ไปผมคลิกไม่ไปอันใหญ่ๆจะมองง่ายอันเล็กๆจะมองยากหน่อยนะฮะ เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไง ตรงนี้ อันสุดท้าย มันคือตรงไหนกันนะทุกคน ช่วยผมหาหน่อยนะฮะ เอิม เออ อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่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 ไม่เกี่ยวนะเหลืออันเดียวแล้วอ่ะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่าจะถูกหรือเปล่า แต่ก็เสี่ยงอยู่นะว่าผมจะทายถูกหรือไม่เพราะคือดูดิทุกคน มีไหมอ่ะ อุ้ยเสียเลย19 Robux นี่คืออะไร อ๋อ come back tomorrow ด้วยนะโอ้โห พอตัวอยู่ เดี๋ยวนะ อันไหนที่มันไม่เหมือนกันนะทุกคน ผมตอนนี้คือมันเริ่มยากกันนะแล้วผมคือตอนนี้คือยังหาไม่เจอ ว่ามันคือตรงไหนพรมเหรอ เงาเหรอไม่น่าใช่นะ มาดูว่าผมจะหาเจอไหมนะทุกคนในอ่างเหรอไม่ใช่นะ อันนี้ผ้าเช็ดสีเขียวเหลืองสีเหลืองอ๋อ ก็คิดอยู่ต้องนานอันนี้เองอ้าว มันคืออันนี้นะทุกคนแต่ผมน่าจะคลิกผิดอัน โอเคอันนี้ก่อนอ้าว เขียวเหลืองเหลืองเขียวผิดตรงไหนอ่ะ คืออันไหนไม่ใช่นี้หรอ เขียวเหลืองอ๋อไม่ใช่มันไม่ใช่อยู่แล้วทุกคนผมดูผิด โอ้โห เดี๋ยวนะแล้วอันสุดท้ายมันคืออะไรอ่ะ ใครรู้เราสามารถคอมเมนต์มาดูได้นะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจอยู่เหมือนกันนะ สบู่ไม่ใช่ ผมว่ามันไม่แน่ใจอะทุกคนดูแบบมันดูงงๆอยู่เหมือนกันนะโอเคถ้าเกิดใครรู้ว่าสุดท้ายสามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคนไว้เดี๋ยวมาต่อ EP หน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ